แฟนคลับหน่อยมิก
สวัสดีครับทุกคนครับผม
สวัสดีครับ
อ่ะ Hello everybody.
ได้เจอกันสักทีนะ
สักทีหนึ่งฮะ
ใช่เพราะว่ารอบแรกที่เรามี fan meet ก็คือเป็น live visual แต่อันนี้คือเป็น face to face
แกบอกตรงว่าดีใจมากแล้ววันนี้บอกตรงว่าตื่นเต้นมากจริงๆ
อ่า
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาหาเราในวันนี้นะครับ
ครับ
วันนี้เรามาสนุกด้วยกันนะครับ
เต็มที่นะครับทุกคน
ก่อนอื่น ฉันอยากได้ยินเสียงกรี๊ดมาก
อ่ะ
เป็นสิ่งที่อยากทำมา มาตลอดเออ
ตั้งนานแล้วโอเค
ขอเสียงกรี๊ดให้กับพวกเราสองคนได้ไหมครับ
ได้ไหมครับ
ผมอยากเอ่อ
อ่ะได้
ฮะ
Hello Bangkok
ฮัลโหลเสียงกรี๊ดดังๆเอิร์ทมิกซ์ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห สวัสดีครับ
ยังไงคะ
ยอดมาก
Hello Thailand.
สวัสดีครับ